วิธีการทำ title ข้อความเด้งสั่นกระพริบสีนะฮะ มาที่ Title Shake BD นะคะลากลงมาเลยนะฮะ title ที่เราจะใช้คือข้อความเด้งสั่นกระพริบสี ทีนี้เราต้องการที่จะเปลี่ยนสีนะ เราก็ไปเฮดมาไว้นะฮะที่หน้าคลิป เสร็จเราก็ กดมาที่ตัว T นะฮะ เรามาเห็น Color ตอนนี้ Color เริ่มสตาร์ทที่สีขาวนะฮะ เราก็เปลี่ยนนะอยากได้สีอะไรเราก็คลิกไปเราคลิกแบบเป็นสีเขียวเดี๋ยวเราก็มาลากมาอีกนิดนึงนะฮะ มาเปลี่ยนสีนะฮะจากสีเขียวเป็นแดงแล้วก็ลากมาอีกนิดนึงนะฮะลาก playhead ปุ๊บแล้วก็ลาก playhead อีกแล้วก็เปลี่ยนสีอีก อันนี้มันจะเป็นการทำ keyframe โดยอัตโนมัตินะฮะ ลากมาแล้วก็เปลี่ยนสีนะฮะ มาถึงช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะฮะลากมาอีกนิดนึงมาถึงช่วงนี้ เราก็เปลี่ยนเป็นสี แดงนะฮะแล้วเราก็ลากมาอีกปุ๊บ เขียวลากมาอีกปุ๊บ เปลี่ยนสีส้มนะฮะลากมาอีกปุ๊บ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะเราก็ มาจนถึงจะสุดท้ายนะฮะกลับมาที่ สีฟ้านะฮะทีนี้เราลองมาเพย์ดูนะฮะ กด Space Bar Play ก็จะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนสีไปตามที่เราเปลี่ยนนะฮะอย่าลืมเรา ต้องการใส่ขอบนะฮะเรารู้สึกว่าโอ้มันไม่ค่อยคมแล้วก็ double click มาที่เอฟเฟกใส่ขอบนะฮะซึ่งเราก็มีขายนะฮะ ใส่ขอบแล้วก็มาเลือกสีว่าจะใส่สีอะไรตอนนี้เราใส่ขอบเป็นสีดำนะฮะไว้ข้างนอกนะ แล้วก็ ข้อความมันก็จะชัดขึ้นนะ double click อีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่เราใส่ขอบสีขาว เป็นรอบนอกนะเนี่ยอย่างนี้นะฮะมันเราสามารถเปลี่ยนสีข้อความได้ถ้าเราต้องการให้ มันเป็นสีอะไรแล้วก็ลาก playhead แล้วก็เปลี่ยนสีลาก playhead ก็เปลี่ยนสีไปเลยนะฮะเพราะว่าเราได้ทำการจุด keyframe ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้วิธีใช้ง่ายๆนะฮะ